งั้นก็ช่วยร้อง นั่งลง นั่งลง อ่ะไลค์เก่งมาก แค่ใช้น้ำค้างเพื่อพอประทัง ตายังมองชื่นชมแค่เพียงดอกไม้ ไม่เคยคิดมองตัวเอง จนชีวิตเจ้านอนก็ตายลงไป ยอมทำไปแม้ไม่มีใครจะมองเห็น หล่นร่วงลงไปทอดกายเป็นปุ๋ยดิน เพลงอื่น
สูตรที่แม่มั่นใจ
อันนี้ปังปัง
เอส ยี่สิบหก Gold และ เอส ยี่สิบหก Gold Pro สิซื้อเลย
ต้องครีมนวดผมแพนทีนช่วยฟื้นบำรุงผมเสียมากขึ้นสิบเท่า เพราะแชมพูอย่างเดียวไม่พอ
ไม่ไม่ให้หอมด้วย ปังผู้สาวมาเป้ปัง ขอบคุณครับก่อนเร็วขอบคุณครับ มองไปก็มีแต่ฝนปล่อยไปอยู่ในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาว ท้องฟ้าก็มองไม่เห็นแสงดาวคืนเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธออีกนานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วางแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม ป้าขอบคุณขอบคุณหมวกแล้ว เธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้า คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวว่าฉันจะนอนฝันร้ายแต่คงต้องกลับไปไม่มีตะเกียงข้างฉัน นาฬิกาก็ไม่บอกคืนแล้วว่าโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่า อยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจรู้ดีหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอนานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วางแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม ปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ คืนนี้ฉันได้อยู่ ใกล้ๆเธอ ก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่ เอา แป๊บหนึ่งนะ แล้วทำไมต้อง แล้วทำไมต้อง เห่าด้วย คุยกับพี่ๆเขาหน่อย แม่ร้องเพลงเปิดหมวกหนูหนูก็นั่งไลฟ์ เราไม่ดีตรงไหน แม่แกล้งปังใครบอกแม่ไม่ได้แกล้งซะหน่อย ปังดื้อเองใช่ไหม ปังถามพี่ๆเขาจะเอาเพลงอะไร ร้องไม่เพราะแต่ก็จะร้องให้ฟัง
ลดสูงสุดสิบสองเปอร์เซ็นต์จองครั้งแรกผ่านแอป Agoda โหลดแอป Agoda เลย
พี่ปัง
ไอแบบมีเสมหะใช้ซิสทาลีนเม็ดฟูละลายเสมหะ
พี่มาส่งของขวัญ
เมื่อมีเสมหะใช้ซิสทาลีน
ขอบคุณครับ พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน